วันนี้บางแก้วจะมีเงิน จะอ่านคำทำนายของราศีทั้งหมดให้ฟังกันค่ะ ไปดูราศีแรกกันเลย น้องหมาชาวราศีมังกร สุนัขราศีนี้นะคะ ประพฤติตัวดีฝึกฝนได้ง่ายนะ เป็นสัตว์เลี้ยงที่ฉลาดที่สุด ดื้อรั้นน้อยนะคะ รักเด็กชอบทำงานนะคะ ราศีนี้จะชอบวิ่งจ็อกกิ้ง เป็นเพื่อนที่ชอบออกกำลังกายได้ดีเลย ชอบที่อยู่ที่สะอาด เกลียดการอยู่คนเดียวนะคะ มารยาทดี ชอบให้เจ้านายพูดชม ลูบหัวเวลาทำความดีนะ และสุนัขอันราศีนี้มีความซื่อสัตย์และรักครอบครัว ดูแลบ้านและปกป้องคนในครอบครัวเป็นอย่างดีเลย เย้ ต่อไปน้องหมาราศีกุมนะคะ เป็นน้องหมาที่ขี้อายอ่อนโยนนะ มีแนวโน้มที่จะทำตัวแปลกๆนะคะ เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ นิสัยค่อนข้างอินดี้นะคะ มีความขัดแย้งในตัวเองสูง ความสามารถโดดเด่นในการรับรู้อารมณ์เจ้านาย อัจฉริยะเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเขาสามารถรู้สึกถึงความรู้สึกของเจ้านายได้ง่ายมากๆ น้องหมาราศีนี้ชอบเข้าสังคมนะ แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบให้กอดเท่าไหร่นักนะคะ น้องหมาราศีกุมเนี่ย การฝึกไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะเขามักจะซุกซน และก็ยังเป็นพวกรักความสะอาดชอบอาบน้ำเป็นประจำ ส่วนเรื่องอาหารการกินค่อนข้างพิถีพิถันนะคะ ชอบกินอาหารดีๆ บางครั้งก็ยังมีโลกส่วนตัวสูง ขลุกอยู่กับตัวเอง แต่ก็มีนิสัยอยากรู้อยากเห็น จึงทำตัวสนุกสนาน นอกจากนี้ยังฉลาดและเป็นมิตรสุดๆ รักสัตว์และเข้ากับสัตว์เลี้ยงอื่นๆได้ดี และราศีต่อมา น้องหมาราศีมีน ชอบอาบน้ำบ่อยๆ ค่อนข้างจะไฮเปอร์นิดๆนะจ๊ะและหุนหันพลันแล่นที่สุด เกลียดการแข่งขันนะคะ และชอบที่จะอยู่ตัวเดียว ค่อนข้างอ่อนไหวนะคะ เข้าใจเจ้าของและอ่อนโยน จะรู้สึกปลอดภัยที่สุดในบ้านของตัวเองเท่านั้นนะ มีพื้นที่ส่วนตัวเพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกเครียดด้วยนะจ๊ะ ลองสังเกตดูดีๆนะ น้องหมาราศีนี้เดาอารมณ์เจ้าของได้ดีเลยนะคะ ด้วยความที่อ่อนไหวง่ายทำให้อารมณ์ของเจ้าของมีผลต่อความรู้สึกของน้องหมาราศีนี้มากๆ น้องหมาราศีมีนมีความเป็นตัวของตัวเองสูง รักอิสระ ขณะเดียวกันก็ชอบที่จะได้รับความสนใจ มีความจงรักภักดีต่อเจ้าของมากนะคะ ฝึกฝนได้ในเวลาไม่นานเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เก่งมาก น้องหมาราศีเมษมีความมั่นใจและแข็งแกร่ง เรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำเลย ฉลาดเป็นกรดและขี้เล่นมากๆ น้องหมาราศีนี้นิสัยดื้อรั้นนะคะ ไม่เชื่อฟัง สามารถฝึกได้ยากเลย แต่ถ้าลองได้ฝึกน้องหมาราศีนี้แล้ว เขาจะรักและคอยปกป้องคุณตลอดไป โดยธรรมชาติมีนิสัยอยากรู้อยากเห็นนะ และยังชอบที่จะดูแลสัตว์เลี้ยงและสุนัขในละแวกใกล้เคียง น้องหมาที่เกิดในราศีนี้สามารถเป็นได้ทั้งประเภทที่อ่อนไหวง่ายสุดๆ และประเภทที่กระตือรือร้นมากๆ มีนิสัยที่จะออกไปสำรวจพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ มีพลังล้นเหลือที่จะออกไปเที่ยวเล่นสำรวจนอกบ้าน มีความจงรักภักดีต่อครอบครัว รักบ้านมากเลย เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำสัตว์เลี้ยงอื่นๆในบ้านนะคะ บางครั้งก็ดื้อและไม่เชื่อฟัง หากไม่ได้รับความสนใจมากพอ น้องหมาราศีนี้บางตัวอาจหวงอาณาเขตและเข้ากับสัตว์เลี้ยงอื่นๆได้ยาก เว้นแต่ว่าจะโตมาด้วยกันนะจ๊ะ ต่อไปน้องหมาราศีพฤษภชอบใช้ชีวิตหรูหรานะคะ ชอบอาหารดีๆ แล้วก็ปรารถนาที่จะกินเค้กในวันเกิดด้วยนะ <laughs> ชอบเพลงเพราะๆนะคะ น้องหมาชาวราศีพฤษนี้อาจจะอ่อนโยน แต่ก็จะดุร้ายในเวลามีภัยคุกคามนะคะ เป็นพวกไม่ยอมแพ้ต่อการต่อสู้ง่ายๆ มีชีวิตชีวา เกิดมาเพื่อมีความเพลิดเพลินในชีวิต ชอบเสียงเพลงแต่ก็ไม่ชอบเสียงดังเท่าไหร่นะ ชอบสภาพแวดล้อมที่สงบ บางครั้งดื้อรั้น มีความมุ่งมั่น แล้วก็ชอบความสบายเป็นที่สุด ชอบที่นอนนุ่มๆ ชอบของว่าง ชอบอาหารเย็นสุดๆ เรียกปุ๊บมาปั๊บเลย แม่นไหมล่ะ เป็นพวกที่ชอบนอนสุดๆนะคะ รักบ้านคอยเฝ้าบ้าน ปกป้องดูแลคนในครอบครัว เสียงดัง ทำให้น้องหมาชาวราศีพฤษตกใจได้นะ ชอบสภาพแวดล้อมที่สงบ บางครั้งก็ดื้อ บางครั้งขี้อาย น้องหมาราศีนี้เป็นพวกที่รักเจ้าของมากๆ และจะทำทุกอย่างเพื่อเจ้าของเลยทีเดียว น้องหมาราศีเมถุน
Oh no!
สามารถฝึกฝนได้ง่ายนะคะ น้องหมาที่เกิดในราศีคนคู่นี้ มีนิสัยตรงกันข้ามอยู่ในตัวเอง ทั้งนิ่งแล้วก็ก้าวร้าว น่ากอด แต่บางทีก็น่าโมโหได้นะ มีทั้งบวกแล้วก็ลบอยู่ในตัวเอง ชอบเข้าสังคม แต่บางครั้งก็ชอบเก็บตัวเหมือนกันนะเราว่า อะอะ แต่เขาก็ชอบ entertain เจ้านาย แล้วก็เข้ากับคนง่าย เนื่องจากน้องหมาที่ติดเจ้าของจึงมีแนวโน้มที่จะมีอาการวิตกกังวลจากการแยกจากกันสูงนะคะ
Oh, come on.
เมื่อถูกปล่อยทิ้งให้อยู่ในบ้านตัวเดียวจะค่อนข้างกังวล แต่ถึงอย่างไรน้องหมาราศีเมถุนมีเสน่ห์นะ มีความอ่อนละเอียดอ่อน แล้วก็มีความอยากรู้อยากเห็นมาก สามารถอยู่ร่วมกับสัตว์เลี้ยงอื่นๆได้ และก็เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วด้วย มีความขี้เล่นและซุกซน ถ้าชวนเล่นเกมชักเขย่อก็จะเต็มใจเล่นสุดๆไปเลย มีพลังงานไม่สิ้นสุด น้องหมาราศีเมถุนนี้ ฉลาดและรักการเล่นสนุก เป็นมิตรและอยากรู้อยากเห็น รักการเล่นมากเลยทีเดียว และต้องการความสนใจ มีอารมณ์อ่อนไหวง่าย สำคัญที่จะต้องปฏิบัติกับเขาเหมือนกับเป็นหนึ่งในสมาชิกในครอบครัวเลย น้องหมาราศีกรกฎนี้ขี้อายนะ และก็ไม่ค่อยชอบทะเลาะหรือต่อสู้กับสุนัขตัวอื่นด้วย ชอบเวลาเจ้าของให้อาหารมากๆ และก็รักที่จะอยู่รอบตัวของเจ้าของด้วย จึงไม่ควรที่จะให้อาหารบ่อยจนเกินไป ชอบการกอด และก็ชอบให้เกาหรือนวดเบาๆด้วยนะคะ มีความจงรักภักดีต่อเจ้านาย ทำให้น้องหมาราศีนี้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ น้องหมาราศีกรกฎชอบที่จะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวตลอดเวลา และก็จะมีอารมณ์เสียถ้าถูกกีดกันจากครอบครัว และยังชอบทักทายคนแปลกหน้า เขาจะรับรู้ได้ทันทีเมื่อเจ้าของไม่สบายนะ และก็จะทำทุกอย่างเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณ ต้องอย่าลืมว่าน้องหมาราศีนี้ต้องการเป็นศูนย์กลางความสนใจนะ และก็สนใจเขาบ่อยๆด้วย น้องหมาราศีสิงห์ก็เช่นเดียวกับมนุษย์ราศีสิงห์เลย มีความเป็นผู้นำ มีความสุขุมสุภาพและเป็นมิตร รักเจ้าของ และก็ไม่ชอบถูกท้าทายด้วยนะคะ ชอบที่จะเป็นศูนย์กลางของความสนใจ น้องหมาราศีนี้รักเด็กนะ แล้วก็เป็นมิตรต่อเด็กด้วย ชอบเห่า ยิ่งเวลาพาไปเดินเล่นตามสวนสาธารณะ ชอบเที่ยวเตร่ และพบปะเพื่อนฝูงนอกบ้าน ชอบทักทายแล้วก็อยากเล่นกับทุกคนเลย น้องหมาราศีสิงห์ควรฝึกตั้งแต่เล็กๆนะคะ ต้องใช้เทคนิคการฝึกฝนที่ดี ชอบไปร้านอาบน้ำแปรงขนให้หล่อๆสวยๆ บางครั้งก็ดื้อ ชอบที่จะท้าทายอำนาจเจ้าของ น้องหมาราศีนี้ต้องการความสนใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถจดจำสมาชิกในบ้านและสัตว์เลี้ยงอื่นๆได้ดี เหมาะที่จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีสำหรับเด็กๆด้วยนะ ต่อมาน้องหมาราศีกัน เป็นน้องหมาที่มีความฉลาดและสงบ พวกเขาชอบที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่กว้างขวางนะคะ มีชีวิตชีวาหน่อย เป็นสัตว์ที่รักความสะอาดเลย มีแนวโน้มที่จะแพ้อาหาร แล้วก็อาการปวดท้องได้ง่ายด้วย ต้องระมัดระวังเรื่องการกินอาหารให้ดีๆ น้องหมาราศีกันเนี่ยเล่นได้ทั้งวันไม่มีเบื่อ ชอบความเรียบง่าย ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ไม่ชอบเรียกร้องความสนใจนะ จะชอบอยู่ห่างๆ จนกว่าเจ้าของจะมาเล่นด้วยเอง ชอบอยู่กับเด็กๆ ชอบปกป้องเด็ก ชอบอาบน้ำให้ตัวสะอาด ฉลาดและเรียนรู้เร็วสุดๆเลย และสำหรับน้องหมาที่เกิดในราศีตุลและราศีพิจิก สามารถเข้าไปดูดวงได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ บางแก้วเจ้ามีเงิน อี พี ที่ สองหนึ่งสอง นะคะ นู น้องหมาราศีนี้ชอบพบปะผู้คนมาก และพบเจอสิ่งใหม่ๆ ไม่ชอบการต่อสู้นะคะ ไม่ชอบความรุนแรง ชอบเดินหนีมากกว่า น้องหมาที่เกิดในราศีนี้ชอบได้รับและมอบความรักให้กับเจ้านาย และยังเป็นน้องหมารักสนุกด้วยพลังที่ล้นเหลือ ขณะเดียวกันก็ยังต้องการอยู่กับคุณตลอดเวลา จึงอาจทำให้น้องหมาราศีนี้มีอาการวิตกกังวลจากการแยกจากเจ้าของได้นะคะ อาจจะต้องหาเพื่อนสักตัวหนึ่งเอาไว้เป็นเพื่อนคลายเหงาให้เขา น้องหมาราศีธนูมีแนวโน้มที่จะเกิดอุบัติเหตุ เนื่องจากความซุ่มซ่ามเงอะงะได้ จึงต้องคอยจับตามองเป็นพิเศษ แต่อย่าคาดหวังว่าน้องหมาราศีนี้จะปกป้องคุณได้นะคะ เพราะเขาจะเป็นพวกที่ซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า มักชอบวิ่งหนีการต่อสู้ อย่างไรก็ตาม เขาก็ยังรักการผจญภัย ถ้าคุณชอบแนวเดินป่า น้องหมาราศีธนูเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีเลยทีเดียว ความสุขให้กับคุณตลอดทั้งวันเลย
เจ้าจอร์จมันยอดมาก